ไลฟ์สดได้อะ <laughs> เออ พี่ศิรัตน์ก็อยากจะลองดูเนาะ วันนี้อากาศดีมากเลยเพื่อนๆเอ้ย นะ อยากจะลองดูเนาะว่า ตอนนี้เนาะ ตอนนี้ YouTube นะ YouTube เขาให้ไลฟ์ได้ไหมนะ บน YouTube ถ้าเรามีผู้ติดตามประมาณ 100 กว่าคน อะไรอย่างนี้เนาะ เราจะไลฟ์ได้ไหมเนาะ อยากลองดู เออ ปรากฏว่ามันได้นะคะเพื่อนๆ <laughs> ก็เลยลองดูเนาะ ก็ ยังไม่ได้ตั้งกล้อง <laughs> ยังไม่ได้ตั้งกล้องเนาะ ภาพจะไหวๆหน่อยนะ เพราะว่า พี่ศรีรัตน์ใช้ อะไรนะ ถ่ายสด ใช้มือจับกล้องเนาะ ขอบคุณนะคะ ใครเนาะเข้ามาเสียงอาจจะรบกวนนิดนึงเนาะ นู่นรถไฟวิ่งมา สวัสดีค่ะพี่นะคะ แม่ซิมป๊อก UK โอ้ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะนะคะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามาให้กำลังใจเนาะ <laughs> คือช่องนี้ ศรีรัตน์ยังไม่เคยไลฟ์นะคะ เพราะว่ามันเป็นช่องใหม่ใหม่มากเลยเนาะ เพราะว่ายังมีผู้ติดตามไม่ถึง 200 คนเลยนะ ก็เลยอยากจะลองไลฟ์ดูซิว่าเขาให้ไลฟ์ได้ไหมเนาะ พอดีมันไลฟ์ได้เนาะ แวะมาให้กำลังใจค่ะ ขอบคุณมากนะคะ แม่ซิมป๊อก UK เนาะ ขอบคุณมากมายนะคะ เดี๋ยวก็จะกลับไปแวะเยี่ยมเยียนนะคะ ขอบคุณมากๆเลย พอดีวันนี้เห็นฟ้าเปิดเนาะ แล้วก็อากาศดี แล้วก็ช่วงนี้มันเป็นช่วงฤดูใบไม้ผลินะคะ ที่สวิตเซอร์แลนด์ก็สวยงามเนาะ บรรยากาศดี วันนี้ฟ้าเปิดเนาะ สวนก็กำลังสวยๆนะคะ สวนข้างอพาร์ตเมนต์ที่อยู่เนี่ยนะคะ เขาก็กำลังเริ่มปลูกผักกัน ดอกไม้เริ่มออกเนาะ แล้วก็วันนี้อากาศดีมากนะคะ แดดดีด้วยนะคะ แม่ซิมเป็นยังไงบ้างคะ ที่ UK เป็นยังไงบ้างแล้วนะคะ ตอนนี้เนาะ ทุกอย่างน่าจะเข้าที่เข้าทางหมดแล้วเนาะ เขาก็น่าจะเปิดประเทศมากขึ้นเนาะ เราก็คงทำอะไรกันได้สะดวกสบายมากขึ้นแหละเนาะ ไปทำงานออกไปข้างนอกอะไรก็น่าจะดีขึ้นเนาะ ที่สวิตเซอร์แลนด์ตอนนี้ก็ ใช้ชีวิตเหมือน 90% 95% เลยเนาะ ปกติแล้วแม่ซิมอยู่ไทยค่ะ มาดูแลแม่ค่ะ อ้าวเหรอคะ โอ้ อ๋อ มาดูแลแม่เนาะ มากลับไปอยู่ไทยนานแล้วเหรอคะ กลับไปอยู่ไทยนานแล้วเหรอคะ ก็อย่างนี้แหละเนาะ เรา ยังมีครอบครัวมีแม่เนาะ บางที คนแก่นะ ก็ต้องการคนดูแลเนาะ ศรีรัตน์ก็มาอยู่สวิตเซอร์แลนด์ยังไม่ได้ถึงปีนะคะ ยังไม่ได้ถึงปีเนาะ เพิ่งมา ตอนนี้ก็ ยุ่งเรื่องการเรียนภาษาเนาะ เพราะว่าที่นี่มันใช้ภาษาเยอรมันเนาะ แล้วเราก็ ต้องพูดได้นะเนาะ โอ้ เพิ่งกลับมาได้อาทิตย์เดียวค่ะ โอ้ ก็นั่นแหละเนาะ บ้านเราก็ ยังเขาเรียกว่าอะไรนะ สถานการณ์ก็ยังไม่ดีเท่าที่ควรเนาะ ดูแลสุขภาพกันเนาะ ดูแลสุขภาพกัน ดูแลสุขภาพ ดูแลตัวเองดีๆเนาะ มันจะได้ อะไรนะ ไม่ไปติด โควิดนะ โอ้ ร้อนมาก เออ ใช่ๆนะคะ เห็นคุยกับน้องที่บ้านก็บอก โอ้ ร้อนมากๆเลยเนาะ ตอนนี้บ้านเราเนาะ เออ ก็ประมาณนี้แหละเนาะ เพราะว่า <laughs> ไอ้บ้านเรามันช่วงนี้ก็อากาศกำลังร้อนจัดเลยนะคะ ร้อนจัดมากเลยแหละ ตอนนี้เนาะ เห็นน้องบอกฝนตก แต่ก็ ร้อนเนาะ ร้อนมากเนาะ ยิ่งเราเคยมาอยู่ต่างประเทศเนาะ อากาศดีๆ พอกลับไปอยู่บ้านเรามันก็จะประมาณแบบ โอ้โฮ ร้อนสุดๆเลยเนาะ เพราะว่า เราก็ยิ่งคนมาอยู่ต่างประเทศนานแล้วเนี่ยจะชินกับอากาศเย็นเนาะ พอไปบ้านเรานี่แบบ โอ้โฮ เปิดแอร์ค่ะ เปิดแอร์ <laughs> เปิดแอร์เนาะ ตอนนี้ได้ข่าวว่าทางบ้านเราก็ค่าไฟนะคะ แพงมากนะคะ แพงมากเนาะ เพราะว่ารัฐบาลเขา ปรับเนาะ ค่าฟงค่าไฟเนาะสูงขึ้นเนาะ แม่ซิมอยู่จังหวัดอะไรก็ไม่รู้เนาะ จังหวัดอะไรก็ไม่รู้เนาะ สวยงามนะคะ อากาศดีมากเนาะ ศรีรัตน์ก็อาจจะขึ้นไม่นานเนาะ เพราะว่าลองดูเฉยๆนะคะ ลองดูว่าเขา เปิดโอกาส ให้เราไลฟ์ได้ไหม อะไรอะไรก็แพงจ้า นี่แหละนะคะ ประมาณนั้นแหละนะคะ คือ ทุกที่เนาะ ตอนนี้มันก็ประมาณนี้แหละนะคะ ประมาณนี้เนาะทุกที่ บ้านเราก็ เขาเรียกอะไรอ่ะ จะพูดไงดีอ่ะ เพราะถ้า อะไรเนาะ อะไรนะ มองไม่เห็น โอ้ย ไอ โทรศัพท์ก็เครื่องเดียว ไอ เขาเรียกอะไร ประเทศมันปิดมานาน พอ น้ำมันมันขึ้นเนาะ น้ำมันมันขึ้นเนี่ย สภาวะเนี่ยนะคะ ตอนเนี้ยนะ เขาเรียกอะไร มีการเปลี่ยนแปลงเนื่องจากสงครามอะไรต่างๆเนาะ น้ำมันมันก็ราคามันเปลี่ยน นะ น้ำมันมันปรับราคาขึ้น มาปรับค่าไฟขึ้นอีกนะคะ มันก็ไปเกี่ยวโยงกันเนาะ <laughs> อะไรมันก็เลยกลายเป็นแพงไปหมดเนาะ นั่นแหละ เนี่ย ทุกที่เหมือนกันหมดเนาะ พี่ศิรัตน์ก็ยังไม่ค่อยได้ไปแวะเยี่ยมเยียนช่องเพื่อนๆสักเท่าไหร่นะคะศิรัตน์เนาะ เพราะว่า ตอนนี้ก็ต้องขออภัยจริงๆนะคะ อาจจะไปช้าเนาะ อาจจะไปช้านะคะ แต่ก็จะย้อนหลังให้นะคะเพื่อนๆนะคะ เพราะว่า พี่ศิรัตน์ก็ ไม่ค่อยจะมีเวลาสักเท่าไหร่นะคะเพื่อนๆเอ้ยนะ ตอนนี้ ค่อนข้าง ยุ่งนิดนึงนะคะ ค่อนข้างยุ่งนิดนึง แต่ถ้าไปก็จะไป ย้ำให้นะคะ จะไปย้ำให้นะ สัก 3-4 คลิปเนาะ เปิดยาวเอาก็แล้วกัน ไปกี่คลิปก็ไม่ว่ากันละเนาะ เปิดยาวเอา ว่าพี่ศิรัตน์ก็ใช้คอมด้วยเนาะ ถ้าเปิดให้ได้ก็จะลากยาวให้เลยเนาะ <laughs> เห็นอยู่นะคะเพื่อนๆที่เข้ามาแวะชมคลิปนะคะ เห็นอยู่เนาะ ไปช้าหน่อยก็อย่าว่ากันเด้อ ตอนนี้ คือก็ต้องเอาเรื่องเรียนก่อนตอนนี้เนาะ แล้วก็ พอดีช่วงนี้ก็บรรยากาศมันดีขึ้นสวยๆเนาะที่สวิตน่ะ ก็จะพยายาม อัพคลิปลงอัพคลิปลงนะอัพไว้อัพไว้อัพไว้อย่างเงี้ยนะเพื่อนๆนะ แล้วก็เดี๋ยวจะไป ตามเพื่อนๆเนาะ ทีหลัง นะคะ เพราะว่าช่วงก่อนหน้านี้มันเป็นช่วง winter นะคะ มันก็จะ อากาศมันก็ค่อนข้างจะ เขาเรียกอะไรอ่ะ มันเย็นแล้วต้นไม้มันก็ไม่เขียวไม่อะไรเลย โอ้ยถ่ายไปก็ไม่เป็นตาดูนะเพื่อนๆเลย นะคะ คือ ก่อนหน้านี้เนาะพี่ศรีรัตน์ก็ยังไม่ค่อยได้ออกไป นอกบ้านอะไรต่างๆคนเดียวนะคะเพราะว่าจะ ส่วนใหญ่ก็ต้องรอให้ลุงพาไปเนาะเพราะว่าเรายังไม่คุ้นชินนะเนาะ แต่ตอนนี้ก็ นั่งรถเป็นแล้วอะไรเป็นแล้วเนาะไปนู่นมานี่นะได้บ่อยขึ้นก็เริ่ม จะไปเองได้แล้วนะคะก็ จะเก็บภาพเนาะ มาให้เพื่อนๆได้ดูกัน พี่เสียก็ลองเก็บภาพเนาะ ลองไลฟ์สดดูเนาะลองไลฟ์สดดู นะสำหรับช่อง ใหม่เนาะช่องใหม่ที่มีผู้ติดตามนะคะยังไม่ถึง200คนก็ไลฟ์ได้แล้วเนาะ ไลฟ์ได้แล้วล่ะนะคะ ก็ อย่าเพิ่งไปไลฟ์นอกสถานที่เนาะเพราะว่าเขา ก็ยังมีกฎอยู่นะคะเกี่ยวกับ การที่เรา ถ่ายภาพอะไรต่างๆนะคะไป จับหน้าผู้คนเข้าอะไรต่างๆเนี่ยนะคะ คือถ้าเราใช้ อะไรนะการ บังนะการบัง เครื่องมือในการบังหน้า ของผู้คนไม่เป็นนะเดี๋ยวมันมีปัญหาโอ้อยู่โคราชค่ะซิมขอตัวแล้วนะจ้าจ้าขอบคุณมากนะคะพี่ซิมเพราะว่า ศิรัตน์ก็ลองไลฟ์ดูเฉยๆนะขอบคุณมากมายนะคะที่เข้ามาให้กำลังใจเนาะขอบคุณมากๆค่ะ ก็เดี๋ยวไลฟ์แล้วก็จะเอาขึ้นไว้ที่ช่องนั่นแหละค่ะ ไปทำอาหารเที่ยงให้แม่ค่ะโอ้ขอบคุณมากมายนะคะ ขอบคุณมากมายนะขอให้คุณแม่มีสุขภาพแข็งแรงด้วยนะคะพี่ซิมขอบคุณมากๆนะคะพี่ ขอบคุณมากมายนะคะ เดี๋ยวจะแวะไปซ้ำๆให้นะคะแม่ซิมค่ะขอบคุณมากๆ <laughs> นะ เพื่อนๆช่องใหม่ๆเนาะก็จะได้รู้เนาะว่ามันไลฟ์ได้แล้วนะคะแต่ว่าก็ไลฟ์ใน บริเวณของเราเนาะจะปลอดภัยที่สุดเวลาที่เราอัพขึ้นเนาะอัพขึ้นช่องอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะว่าถ้าเราเป็นไลฟ์นอกสถานที่เนี่ยพอไป เจอหน้าผู้คนเข้าอะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะมีปัญหานะคะแต่ว่าศิริรัตน์ก็ลอง การถ่ายภาพนอกสถานที่เกี่ยวกับเรื่องของการท่องเที่ยวนะคะก็ค่อนข้างลำบากนะแต่ว่าถ้าเรา ถ่ายภาพอะไรต่างๆนะถ้าเราไปสถานที่ท่องเที่ยวนะพยายามซูมเป็นจุดๆไปเนาะ ซูมเป็นจุดๆไปให้มันปลอด เขาเรียกอะไรไม่ไปโดนหน้าผู้คนนะ ต้องประมาณนั้นแหละเนาะเวลาที่เราสาดกล้องไปเราก็พยายาม ซูมให้มันเป็นลักษณะการจับภาพไกลๆนะมันจะได้มองไม่เห็นภาพหน้าผู้คนชัดนะคะ แล้วก็ คือ การถ่ายภาพนอกสถานที่เนาะสำหรับคนที่ถ่ายคลิปเป็นคลิปท่องเที่ยวอะไรเงี้ยส่วนใหญ่ก็จะ ตัดต่อกันเป็นอยู่แล้วเนาะ ตัดต่อกันเป็นอยู่แล้วนะคะ ก็ตรงไหนที่มันเห็นหน้าคนชัดๆเราก็ ใช้เครื่องมือในการ เบลอเนาะเบลอภาพเบลอหน้าผู้คนเนาะเพราะว่ามันมีปัญหาเนาะเพื่อนๆ พี่ศิริรัตน์ก็ทำช่องมา ตอนที่อยู่เมืองไทยก็ทำช่องมาค่อนข้างนานแล้วนะคะก็ ช่อง ปลูกผักสวนครัวนะคะศิริรัตน์ออร์แกนิกการ์เด้นเนาะที่ทำไว้นะคะ นะ ก็ทำไว้2ช่อง3ช่องนะคะตอนนี้ก็เป็นน้องเนาะแต่ดูแลอยู่เนาะ ศิริรัตน์ก็ ช่องที่ต่างประเทศก็ ทำด้วยตัวเองนะคะนะ ก็ยังมีเพื่อนๆเก่าๆนะคะที่แวะเวียนเข้าไปให้กำลังใจน้องๆน้องอยู่นะคะก็ขอบคุณมากมายนะคะขอบคุณมากมาย สำหรับเพื่อนเก่าที่ตาม พี่ศิริรัตน์มาที่ช่องสวิตเซอร์แลนด์ก็ ขอบคุณเช่นกันนะคะขอบคุณเช่นกันเนาะ ก็ถ้ามีเวลานะคะถ้ามีเวลาก็คือพยายามหาเวลานั่นแหละนะคะก็คือช่วงที่พี่ศิริรัตน์ว่างนะคะก็จะไปเปิด ให้เนาะเปิดให้ยาวๆบางทีไม่ได้คอมเมนต์นะคะต้องขออภัยนะ ต้องขออภัยเนาะแต่ว่าก็ไปเปิดไล่ๆให้ถ้ามีเวลาเนาะ ถ้า คือมันบางทีไม่ได้คอมเมนต์นะคะเพื่อนๆเนาะ แต่ก็จะคอมเมนต์ไว้นะพยายามคอมเมนต์ไว้เพราะว่าเพื่อนๆก็จะได้รู้นะว่าแวะมาเนาะเพราะว่าบางทีไปเปิดให้เพื่อนก็ไม่รู้หรอกว่าไปเนาะแต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่า เขาเรียกว่าอะไรอะ มัน เพื่อนมาดูให้แล้วเราก็ไม่ได้กลับไปเนี่ยมันก็ไม่โอเคนะเพื่อนๆ <laughs> พี่ศรีรัตน์ก็เข้าใจเนาะแต่ว่าช่วงนี้จะพยายามอัพคลิปขึ้นให้มันได้เยอะขึ้นนะให้มันได้เยอะๆเพราะว่าช่องมันจะได้ เขาเรียกอะไรนะ มันจะได้ดันช่องออกไปเนาะเพราะว่า จะได้มีผู้คนข้างนอกมาเห็นเนาะมาเห็นช่องนะ จะพยายามทำแบบนั้นเนาะแล้วก็ ถ้า มีเวลามากขึ้นนะคะก็จะได้ ไปตามเพื่อนนะไปตามเพื่อนเนาะ เพราะว่าช่วงนี้อยากเก็บภาพไว้เยอะๆนะคะเพราะว่า บรรยากาศมันดีเนาะ บรรยากาศมันดี ภาพมันสวยนะ มีเขียวๆเขียวๆมั่งเนาะเพื่อนๆเนาะถ่ายภาพมันก็จะได้สวยๆเนาะ ก่อนหน้านี้โอ้ยถ่ายไปตรงไหนก็มีแต่แห้งๆแล้งๆเนาะ พี่ศิรัตน์ก็ชอบเนี่ยบรรยากาศสวนๆแบบนี้แหละเพื่อนๆนะฮะ บางคนก็อาจจะไม่ชอบเนาะเขาอยากจะเห็นภาพในเมืองอะนะฮะ พี่ศิรัตน์ก็ อยู่ในเมืองนะอันที่จริงนะจากพี่ไปถึงในเมือง <laughs> ไม่ไกลนะนั่งรถก็ประมาณแค่5 นาที10 นาทีก็ถึงแล้วนะคะแต่ทีเนี้ยคือ พี่ศิรัตน์เป็นคนที่ ชอบธรรมชาตินะคะเพื่อนชอบธรรมชาติชอบไปเที่ยวนอกเมืองอะไรนอกเมืองอะไรอย่างเงี้ย จะไป ส่วนมากนะคะคลิปพี่ศิรัตน์ก็จะประมาณเนี้ยนอกเมืองนะเพื่อนๆ ตามสวนผักสวนอะไรนะไปเก็บผักเก็บอะไรนะ จะพูดเรื่อง การไปเก็บผักเนาะที่พี่ศิรัตน์ไปเก็บผักนะ พี่ศิรัตน์ก็ไม่ค่อยรู้จักผักต่างประเทศสักเท่าไหร่นะเพื่อนๆนะก็ไปส่องช่วง ช่องนะสวนพี่ๆเขาอะนะคะช่องพี่ๆเขาที่เขาไปเก็บผักเก็บอะไรในต่างประเทศนะคะก็ไปดูเนาะ ก็ศึกษา ไปดูช่องพี่เขาที่เขาไปเก็บผักกันเนาะที่ต่างประเทศตั้งแต่ตอนที่ทำช่องอยู่ที่ไทยเนาะ ก็ พอรู้เนาะว่าหน้าตาผักมันเป็นยังไงนะคะ เราก็มาส่องดูไว้ตั้งแต่ตอนที่มาถึงครั้งแรกอะเนาะ ก็มาส่องดูผักไว้โอ้มันเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ คือมันต้องมั่นใจก่อนนะคะแล้วก็ค่อยทำวิดีโอให้เพื่อนๆดูเนาะเดี๋ยวไป เขาเรียกอะไรนะ ถ่ายผิดผักเข้านะเดี๋ยวมีปัญหาเนาะแต่เรื่องเห็ดเนี่ยพี่เสียไม่ค่อยมั่นใจหรอกนะคะแต่ว่า ก็ศึกษาไว้เนาะถ้าเจอเห็ดที่ตัวเองรู้จักอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ จะไปเก็บเนาะแต่ถ้าไม่รู้จักไม่เก็บนะคะเพื่อนๆ <laughs> อันตรายเนาะอันตราย ไอ้ผักเสี้ยนเนาะผักเสี้ยนป่าแล้วก็ กระเทียมต้นกระเทียมป่าแล้วก็ อะไรนะผักชีล้อมผักชีล้อมเนาะ อะไรพวกนี้ก็ รู้จักอยู่เนาะ ต้นผักบุ้งเนี่ยต้นผักบุ้งเนี่ยรู้จักนะคะเห็นแล้วนะตอนไปเยอรมันเนาะแต่ว่าที่สวิตเซอร์แลนด์ยังไม่เห็นเลยนะคะเพื่อนๆยังไม่เห็นเนาะยังไม่เจอที่มันเนาะ เดี๋ยวจะพยายามเนาะถ้าได้มีโอกาสได้ออกไปข้างนอกเนาะ ก็จะไปส่องดูว่ามันมีขึ้นอยู่ตรงไหนเนาะ ไอ้ผักเสี้ยนป่านะเพื่อนๆนะโอ้ยเอามาดองเนี่ยอร่อยมากนะเพื่อนๆอร่อย นะลองดองกินดูแล้วเนาะแล้วก็ผักชีล้อม ดองปนกันนะดองปนกันเนาะกับไอ้ผักเสี้ยนเนาะ ถ้าดองเดี่ยวๆนะพี่ศิริรัตน์คิดว่ามันน่าจะ ไม่อร่อยเท่าไหร่นะแต่ถ้าเราดองปนกันนะดองปนกันกับ ผักเสี้ยนป่าอร่อยเพื่อนๆนะเพราะว่ามันกรอบ นะเพราะว่าก้านมันกรอบเนาะก้านของไอ้ผักเสี้ยนป่ากรอบ อร่อย นะ คุยไปเรื่อยเปื่อยนะไม่มีสาระอะไรเลยนะเพราะว่า ไลฟ์คุยเฉยๆนี่แหละเนาะแต่ว่า อยากจะไลฟ์คุยนะแล้วก็ลองเปิดดูว่ามันไลฟ์ได้ไหมอ้าวปรากฏว่ามันไลฟ์ได้นะเพื่อนๆเนาะ นะ ก็ไปแล้วนะคะเดี๋ยวจะไปอัพ ขึ้นเนาะ ที่ มันเดี๋ยวมันก็คงจะอัพขึ้นไปที่ช่องนี่แหละนะเพื่อนๆเนาะ ก็จะได้รู้เนาะว่ามันไลฟ์ได้นะเพื่อนๆนะเพราะก่อนหน้านี้ไม่เคยไลฟ์เลย นะสวยงามเนาะบรรยากาศนะเพื่อนๆนู่นเห็นไหมรถไฟจอดอยู่นู่นนะ เห็นไหมรถไฟ รถไฟนี้ คือมันเป็นสายที่จากตรง ที่พี่เสรัตอยู่เนาะอันนี้วิ่งไป ที่สถานีกลางก่อนนะเพื่อนๆแล้วก็ ตรงจุดสถานีกลางแล้วก็ไปต่อได้เลยจะไปไหนก็ได้นะฮะตรงจุดสถานีกลางไม่ไกลนะคะจาก ที่พี่ศรีรัตน์อยู่เนาะไปถึงสถานีกลางเนาะ ก็แค่5 นาทีนะ ตรงที่พี่ศรีรัตน์อยู่มันค่อนข้างสะดวกสบายนะคะไปไหนต่อไหนเนี่ยได้ง่ายมากนะคะเพราะว่า ตรงหลังบ้านเนี่ยก็จะมี รถแทม หน้าบ้านก็แทมนะฮะแล้วก็มีรถไฟที่ เนี่ยที่เห็นอยู่เนี่ยนะไปตรงที่สถานีกลางแล้วก็สามารถที่จะไปในเมืองต่างๆได้ไปตรงไหนก็ได้นะคะ ถ้านั่งรถไฟเป็น ง่ายมากเลยนะตรงจุดที่พี่ศรีรัตน์อยู่เนาะ สะดวกสบายในเรื่องของการเดินทางแทบจะไม่ต้องใช้รถเนาะ เพราะว่าที่สวิตเซอร์แลนด์นะเพื่อนๆที่จอดรถเนี่ยโอ้โหหายากมากแล้วทุกที่ไปจอดต้องเสียตังค์นะฮะต้องเสียตังค์ นะ ต้องเสียตังค์ทุกที่เลยนะแม้กระทั่งห้างสรรพสินค้าที่เราไปเนี่ยนะเพื่อนๆถ้าหากว่าเราจอดรถเกิน เวลาที่เขากำหนดเราต้องจ่ายตังค์เพิ่มนะคะแต่ว่าถ้าเราจอดไม่นานนะ ไม่นานหมายถึงว่าไปช้อปปิ้งอะไรไม่นานเนี่ยพี่ก็จำไม่ได้ว่าประมาณเท่าไหร่เนาะประมาณ กี่นาทีกี่ชั่วโมงก็จำไม่ได้นะ ก็คือจะไม่ต้องเสียตังค์นะแต่ถ้านานต้องจ่ายตังค์นะต้องจ่ายตังค์ทุกที่ที่เราไปเนี่ยจอดเสียตังค์หมดนะคะนะแล้วก็ การจ่าย ค่าจอดรถของเขาก็สะดวกสบายเนาะเพราะว่าสวิตเซอร์แลนด์ทันสมัยนะคะเพื่อนๆทุกอย่างนะคะดำเนินการด้วย เครื่อง นะเขาเรียก machine นะ machine นะ machine นะก็คือจ่ายตังค์ด้วย อะไรนะ เครื่องนะด้วยเครื่อง นะ มันจะมีเครื่องตั้งอยู่แล้วเราก็ไปจ่ายตังค์ได้บัตรมานะฮะพอตอนออกก็ต้องเสียบบัตรเข้าไปนะเราถึงจะขับรถออกไปได้นะไม่จ่ายก็เอารถออกไปไม่ได้นะจะมางัดแงะออกไปมันก็ไม่ได้นะคะของเขานี่คือ ทุกอย่างเป็นเครื่องยนต์เครื่องจักรไปหมดนะเครื่องมือเครื่องไม้เครื่องจักรเครื่องยนต์นะอัตโนมัติหมดค่อนข้างเป็นแบบนั้นนะ ไม่มีคนมาคอยเปิดประตูให้เรา ไม่มีคนคอยมา เก็บเงินอะไรอย่างนี้ไม่มีนะคะนะไม่มี เนาะ ประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะคะเพื่อนๆคือ ถือว่าเป็นประเทศที่ ผู้คนมีความซื่อสัตย์สูงนะ คือเมื่อก่อนนี้พี่เคยอ่านเนาะประวัติของประเทศสวิตเซอร์แลนด์อะไรต่างๆนะ ก็ค่อนข้างจะรู้เขาค่อนข้างกฎระเบียบนะผู้คนของเขาค่อนข้างปฏิบัติตามกฎนะ แล้วก็ประเทศของเขา ได้ขึ้นชื่อว่าผู้คนในประเทศ รักษากฎระเบียบแล้วก็ซื่อสัตย์นะคนสวิตเซอร์แลนด์เนาะ ต้องพูดอย่างนี้เลยนะแล้วจากที่พี่ศิรัตน์มาอยู่นะแล้วก็เห็นเนาะเห็น การใช้ชีวิตนะของคนประเทศนี้นะคะ เป็นอย่างนั้นจริงๆเนาะเป็นแบบนั้นจริงๆถ้าคนพื้นเพนะสายเลือดสวิตเซอร์แลนด์จริงๆนะเป็นคนซื่อสัตย์เป็นคนซื่อตรง นะปฏิบัติตามกฎระเบียบเคร่งครัดมากนะเพื่อนๆต้องพูดอย่างนี้เลย นะต้องพูดอย่างนี้เลยสำหรับกฎระเบียบของบ้านเขานะ ถ้าจะพูดถึงว่านะคะการขับรถขับราอะไรต่างๆ ถ้าเราผิดกฎนะถูกปรับค่อนข้าง แพง นะ ทำผิดกฎ3ครั้งถูกยึดใบขับขี่เลยนะอันนี้ก็คือว่า ถือว่าเป็นกฎรุนแรงเนาะแต่ถ้าอย่างกรณีบางอย่างเนี่ยเขาไม่ได้ เป็นกฎรุนแรงอะนะคะแต่ว่าถือว่า คุณต้องปฏิบัติตามอย่างเงี้ยนะคะคนของประเทศเขาก็ค่อนข้างจะรักษากฎระเบียบนะคะเพื่อนๆนะคะ นะ ทุกคนก็ ทำตามนะ แต่ทีนี้มันก็ปัจจุบันเนี้ยนะมันก็มีคน ในประเทศอื่นเนาะจากประเทศอื่นๆนะมาอาศัยในประเทศสวิตเซอร์แลนด์เนาะก็มี นะทีนี้ มันก็จะมีละบางคนก็ทำไปด้วยความไม่รู้นะก็คือว่าไม่รู้กฎระเบียบของบ้านเขานะ ก็ อาจจะ ไม่ 100% เนาะในการปฏิบัติตามกฎอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันก็มีนะคะแต่ถ้าเป็นคนของบ้านเขาแท้ๆนะคะก็คือ เขาค่อนข้าง รักษากฎระเบียบนะคะเพื่อนๆนะปฏิบัติตามกฎระเบียบอะไรต่างๆของประเทศเขานะคะค่อนข้างเคร่งครัดนะเพื่อนๆแต่ว่าคือคนของประเทศเขาเขา เรียกว่าอะไรฮะเขาเกิดมาแล้วก็ใช้ชีวิตมาแบบนี้นะคะเขาก็ เขาเรียกอะไรอะ เขาเรียกอะไรอะมันเกิดมาในการใช้ชีวิตแบบนี้นะเพื่อนๆนะเขาก็ จะปฏิบัติตามนี้เนาะแต่พอเป็นคนประเทศอื่นมาอย่างเงี้ยนะมาอยู่อาศัยเนี่ยบางทีก็อาจจะยังไม่รู้กฎระเบียบอะไรเงี้ยก็อาจจะ ยัง ไม่ 100% เนาะไม่ 100% <laughs> ก็ประมาณนั้นแหละก็เหมือนกันเนาะกับพี่ศรีรัตน์นี่แหละนะเรายังไม่รู้กฎระเบียบของเขาเต็ม 100% บางทีเราก็ทำผิดๆไปนะเพื่อนๆอ่ะก็นะไลฟ์คุยเล่นคุยหัวไปงั้นแหละเพื่อนๆนะก็ นั่นแหละนะก็คือนี่แหละการ เราเป็นช่องใหม่นะคะก็ไลฟ์ได้แล้วนะ ไลฟ์ด้วย เครื่องมือเครื่องไม้ของ YouTube นี่แหละไลฟ์ได้เนาะ ก็ มีโอกาสเดี๋ยวจะมาไลฟ์คุยกับเพื่อนๆใหม่นะคะ ไปแล้วนะคะบ๊ายบายขอให้มี วันที่ดีที่มีความสุขเนาะแล้วก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะวันนี้ก็วันเสาร์เนาะขอให้ทุกคนมี ความสุขนะกับครอบครัว ไปเที่ยวก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะเจอกัน ใน คลิปเนาะหรือว่า ถ้ามีโอกาสก็จะมาไลฟ์คุยด้วยเนาะ บ๊ายบายค่ะ